คำเตือนวิดีโอนี้อาจมีภาพเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมจึงพิจารณาในการรับชมรับฟังและไม่ได้คาดหวังอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นดูแบบฮาๆชอบก็กดไม่ชอบก็กดยังไงก็ดูให้จบเพราะช่วงสุดท้ายเด็ดๆทั้งนั้น
อ่าสบายดีเนาะพี่น้องชาวลาวแล้วสวัสดีพี่น้องชาวไทยแล้วก็สวัสดีปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะคลิปแรกของปีนี้แม่นเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาอยู่ในกันมื้อนี้ก็ หลังจากเมาเละเทะมาหลายมื้อแฮงพี่น้องโอ้ย <laughs> กินละหักหักแตกหักเต้น <laughs> ส่งกับปีใหม่อีหลี มื้อนี้ก็สิมากินครับอ่าเกี๊ยวเกี๊ยวไก่ แล้วก็กินกับไผนี่แนะนำตัวไหนละแนะนำตัวไหน
สวัสดีครับพี่ปีครับ
นี่สมาชิกไหมพี่น้อง นี่แนะนำไปเลย
ครับ สวัสดีครับ ผม เทพประสิทธิ์ ซอสลีบำรุงครับอดีต่
นี
นักมวย ค่ายซอสลีบำรุงของจารย์ไหม ซอสลีบำรุงครับ
นั่นแหละ
อดีตแชมป์ ราชดำเนินสองสมัยครับ
โอ้โหสุดยอดบ่อยากคุย
โอ้
แล้วก็แซมแล้วแซมมวยวัดแม่นบ่
แม่นครับแล้วก็แชมป์มวยวัด
แม่นมวยวัดมื้อนั้นโอ้โหนี่แซมเด้ครับว่า โอ้สุดยอดตีบ่บ่ธรรมดาเลยแต่ก่อนตัวอยู่ตอนปปใดก็ตีมวย
ปสอง
ปสองนี่แหละสุดยอดที่ได้แซมมาตีกับอนุบาล <laughs> ตีมีแต่มีแต่ใหญ่กว่าเขา
<laughs>
<laughs> พี่น้องบ่ให้เสียเวลาปะกินในกันพี่น้องมามาลุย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 
อ่ะ ลุยพี่น้องลุย
อ่าเกี๊ยวซ่าเลยจั่วเลยโอ้ย
ลองมึง หลังจากที่
นี่
เมามาหลายมือแล้วลอง
อือหือ มันขาคนเนาะ
อืม
อืมอืม อือหือ
อืม นัวครับ
คือเนาะ
อืม
คือเหรอคือบ่เปะ คือหยัง
คือ
คือหยัง
คือหมา
<laughs> คือหมา
โอ้ย
อืม ขาไว้พี่น้อง
คักไรพี่น้องคัก
อืม
อืมผักนี่ก็เอามาจากข้างหลังครับ
อืม
ปลูกเอง
ทำสวน
จากสวน
อืม
ไร้สารพิษ
อืม
แซ่บกว่าน่องงัว
โอ้ มาถึงงัวกินบ่ได้เลยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดไอ้อ่าอิหยังก็เขาอิหยังก็ ไอ้กินดิบแม่เขาอิหยังก็
ซะจุ
ซอยจุ
อืม
อ่าคลิปที่สองก็ว่าโอ้บ่ไหวมันโลกมันหลายแฮงงัวเดี๋ยวนี้
แม่นครับ
อันตราย
พี่น้องคนใดที่เลี้ยงงัวก็ ลำบากใจแน่ครับตอนนี้
อืม
โรคระบาดทั้งคนทั้งงัว
แม่น ไง
สู้ๆครับพ่อแม่พี่น้อง
อืม บ่คือเลี้ยงเมียเนาะ
แม่น
อืม
<laughs>
อืม
เกิดขึ้นมานี่จะแม่นมันยากจะแม่นมันลำบากเกิดมาเป็นคนต้องอดทนปัญหาต่างๆตกละวางเป็น